ย แต่พวกคอยนะบ่ตายดอกเศร้า แต่พี่อยู่ในโต๊ะของมันนะมันตาย
เออ ว่าเกี่ยวกับผีเลยนะเนาะ
มันเกี่ยวกับผีเดี๋ยวนี้นะอยู่ในโต๊ะมันนะ ผีไม่ใหม่ก็อยู่น้ำโตมันเดี๋ยวนี้นะ ผีไม่ห่างก็อยู่น้ำโตมันเดี๋ยวนี้นะ
อื
พี่บ้าอยู่นำกู
ม
กับพี่บ้ากับมึงพี่เศษกับมึง เอาจับพวกไปไปไปปัวแล้วแม่กันว่าสิบดีนี่มา
จับไปปัวอย่างเงี้ยนะ ปัวเรื่องไหนเจ้าบ่ได้ไข่
จับไปบำบัดลงเมืองไหม กันว่าสิบดีนี่มา
จับไผ
จับพวกคอยนี่
ขี้ จับกู จับของมึงหัน
จับไม่ยักคอยไปได้ตีไผ่อันนี้อยู่ๆมือนั่นกับผ้าปาดคอย
กูสิปาดคอไปเลย
แล้วเมื่อคืนนี่นะเตะกระตุกน้ำนะแล้วลงไปเก็บเอา
อ๋อ
ถ้าปาด ท้องเจ้าบ่
แม่น
เอ้าปาดอย่างเงี้ยนะให้กันบ่
ขนาดเขาตีคอยนี่เขาตีข้างนี่ขึ้นนะไม่เห็นว่าคอยตาย
อ
ไผืตี
ม
เขาตีกิน ได้ดูเซาในหัวคอยนี่คอยกินแล้ว
ตีกินไดโนเสาร์ สาวเว่าที่บ้านนี่ ยังมีอยู่บ่
ยังไปพญานาคขาวเขากินบ่ได้เดี๋ยวนี้นะ
อืม มีเหตุผลเนาะ
นับติเสือสิงสางม้าแมวกินหมดแล้ว และเฮาก็ยังเกิดเป็นคนคือเก่านี่ มึงอย่ามาหยอกกูได้ กูสัตว์อันนี้ยาได้
โย โย โอ้
ทานไก่ช้อนได้อยู่นี่นะมึงว่าไพ่นี่นะ
โอ้ โย
นี่
อย่าได้อย่าเฮ็ดกันในนั้นได้
บ่แมนบ่ทานไก่ช้อนนี่บ่ไอพ่อบ่แมนบ่ และอันนี้บ่แมนพ่อคอยอันนี้นะมนุษย์
ถึง
เจ้าอย่าให้คอยเจ้า
คอยบ่ได้ให้
คนมาแต่เทื่อคอยได้เอาเงินให้เจ้านะ
แล้วพ่อน้องแพทย์ได้สิให้บ่
ไอ้
จบคลิปขึ้นแล้วเนาะ
เท่าใด
ควายสิบตัว
ควายสิบตัว
บ่คอยบ่ได้อยากได้ควาย คอยอยากได้เงินก่อน คอยสิมาซื้อเครื่องแต่งหน้า
เอาไปยังค่ะ
และข้าวเจ้าบะลินี่เด้
ใบควายแล้ว
สิให้บ่ข้าวเจ้าบะลิ
ห้าพันอย่างจะดอก
มา
เดี๋ยวพาว ไปถึงพาวเอาเถอะ บอกให้ลวก
แล้วคอยยืมรถเมื่อไหร่เด้อคอยเมื่อบ้านข้าวเดียว
ลวกมีนะช่วยเทิดกินก่อน
เราหิวข้าวแล้วเนาะมัน
อืม
บอกคอยคอยยังเมื่อบ้านแน่คอยยืมรถนะกว่าข้าวเดียวหนึ่งคอยเมื่อ
สายแล้ว ไปต้มมี่ช่วยเทิดกินก่อน
คอยเหาะข้าวเดียวหนึ่งเดี๋ยวคอยกลับมา
อืม
ไก่แล้วบ่
น้าอ้ายน้าอ้ายคอยนบและอ้าย
เป็นไก่แล้ว
ขี่รถก็เป็นเนาะ
โดย แล้วสิเจ้าท่านนี่แหละปรึกษากับไอ้เถิดให้มันแล้ว เดี๋ยวค่อยมาค่อยซื้อน้ำแข็งมาพร้อม รับรองบ่ผิดหวัง
ได้ขี่รถพอแพ้ในจังไว้
เออมาพอน้องแพทย์กระแจรถ
อืม
คอยยู่เอาได้สะ
นี่ว่ารถพอลูกแพทย์บ่
เออ
คันได้รถพอลูกแพทย์นะฮะนะ
นะนะ
อ่า
ได้ขันตัวสูงๆขาวๆนะ
อืม รถลาวคันนั้น
จื้อได้ พอลูกแพทย์เลย
คือได้อันนี้
ติดตกเราจื้อได้อะไร
นะไปนะ
จะเฝ้า
ถ่ายนั้นได้ก็ได้
จะหน่อยก่อนนะ
เอากัน
อืม
อ้ายคอยนี่อยู่ทางหลังผม
อืม
เออ
ไก่แล้ว
ไอ้เธอเดี๋ยวจะไปเก็บพักอันนี้นี่พักกับเสียงน้ำนี่เนาะ
กินกับ
เออ
มาต้มใส่โอ้ครับ
ต้มมี่แซ่บใช้ได้หาเนาะ
ครับ
อ้าย
ไม่ใช่เลย
ผมงอกนะคืออ้ายคอย
มีแต่ยอดใหญ่ๆเลยฮะ
ปั้นคอยแน่ผมงอกนะ
เอาแล้ว
เจ้าก็เท่าที่กันอยากได้
จะได้ผม
ค่อยละเท่าเนาะ
จะได้ผมงอกนะ
คนเท่าได้จึงมีผมงอกเนาะไอ้เถิด โอ้ยไผ่เท่ากับผู้นั้นแล้วมี
อืม
แสดงว่าเจ้าอันนี้บ่ทันได้เฒ่าเลยยังบ่มีผมงอก
เออ
แต่ข่อยมีเบิดเลยผม เต็มเบิดเลย
คนบ่มี
เอาบ่เก็บมาให้
ผมงอกนะ
คอยอยากได้ผมงอกข้างหนึ่งให้มี
พักกระเสกพักกระเสก
ให้มีงอก บ่ได้อยากได้ผักกระทินน้ำนะ
มีแต่ยอดใหญ่ๆเลย
เออขักแล้ว
อ่าแต่อยากดีเนาะ แล้วไปเก็บเอาเพิ่นบ่ให้บ่
เจ้าลงโลกเงือกสิกินหัวเจ้าอาหารเจ้าลงโลก
บ่ เพิ่นบ่ได้ฉีดยาบ่
อืม
เออ
ธรรมชาติ
เก็บเอาเนาะอ่า
ไอ้เจ้าอยากได้บ่มะเขือเคยสิเก็บมาให้
ต้มจะมีบ่
อ่า
ขักแล้วต้มจะมี
อืม
ย่านะ
ประเภทแต่ก่อยมีอยู่
ไว้ให้บ่เทิดกับ สาวใบดวงสิมี
มาไปเก็บเอาแล้ว
แล้วออกแน่หน่วยตาหน่วยหน่อยๆนี่
จะเอาหน่วยตาออกว่าดอก
ไอ้ค่อยได้เงินนะเจ้านะห้าสิบไอ้
ไอ้เธอจะไปใช้น่ะ
ไปไปใช้เถอะ
มึงได้สิไปเก็บมาให้เด้อ
อ๋อใจดีแฮงแท้ไอ้เธอนี่
ดีอีหลีนี่
ไอ้ดีแฮงอะไรอะเถิด
นี่แหละแล้วแนวใดแล้วคนมีศีลธรรม
อ้าวการนี้คนเสียเฮา
แม่นบ่
คือสาวใบแล้วเว้าเป็นอย่างเดียวอันนี้
เฮ็ดเวียกบ่เป็นเนาะ
เฮ็ดเวียกบ่เป็น
ดำไพ่ไว้ต้มมีกินเลยเถอะเจ้าอย่างนะนะ
เออมันลุกแล้ว
ลวกมี่สู่บ่าวเทิดกินได้นะ ไป
ไอ้
ว่าไผเนี่ยว่าค่อยบ่
พาพาค่อยไปในโบสถ์มองอันนั้นไง
ไปมันจะไปจูดโบสถ์เขา
อยากไปเรื่อยๆ
ใส่ ข่อยอยากไปหามองไอ้ควายนะ
นะ
มองเจ้าใส่กบนะ
ไผอันออกออกไปกินนี่เขาบ่ให้เงินเจ้าบ่พวกนะ
บอก
จะเครียดบ่บัดนี้ เครียดเขาเฮ็ดหยัง
แล้วข่อยอยากไปมองเจ้าใส่กบนะมองไอ้ควายมองค่อยขี่รถมามือนั่น
ใส่เบ็ดนะบ่ใส่เบ็ดกบนะบ่
เลย
ถามพ่อแพทย์แล้วไปกบเนาะคืนนี้พ่อแพทย์ได้โตคืนนี้มื้อหน้าเอากบมาฝากแล้วเด้อกินบ่กบนะ
อืม ต้มเนาะ
มื้อหน้าให้พ่อแพทย์เอามาให้ป่นนี่เนาะพ่อน้องแพทย์
แล้วข่อยอยากเห็นอีกนะไอ้กัมพีน่ะ นี่ ไม่เล่าค่อยเอานี่ปึมกัมพีบ่มีเลย ไม่เล่านี่ แล้วสิเจ้าช่วยเฮ็ดให้ค่อยเยื่องได้แน่ให้อัวโคมนี่นะ
โคมเอามาได้ใช้เอาจุ่มอ้ายถามอลีนี่
โคมพ่อแม่ทิมลงมาให้
โอ้พ่อแม่เอาให้
โดย
โอ้เราไปละ
และและค่อยอยากได้ใส่ซากมันนี่ค่อยบ่มีใส่ซากนี่เด้
เราไปลักไปเล่มบ่ได้ได้โคม
นี่อ้ายค่อยนี่ บ่แม่นบ่เจ้านี่ ฮะ
มิกได้น่ะ
เมกหักเขาอยู่ในนี่บ่แม่นบ่เจ้า
บ่
บ่แม่น กันบ่แม่นแล้วคือคนต่างหากค่ะ
คนต่างหาก เนาะ คนต่างหากแบบนี้เนาะ ถือว่าชาวใบนี่เราคนหูจักอหลีได้นี่
แล้วเอ้ยเวทก็เก็บไว้แต่กวดอันไฟเอ็มร้อยแหละ อืม
อืม
คนต่างหาก
ไม่ใช่นะ
เอาไปยังไรแท้
เอามาให้ก้อยแน่ไอ้
เฮ้ยก็จะไปเปลี่ยน
จะเอาไปเปลี่ยน เปลี่ยนเล็บให้ก้อยเด้อ เล็บก้อยนี่มันบ่สะอาด
โอ้ยแม่นแม่นเล็บเจ้ามันบ่สะอาดเนาะเจ้าบ่ได้อาบน้ำบ่
ค่อยอาบหางมันบ่สะอาด
บ่มีสบู่ชูบ่
ไอ้นี่ได้สิบ่ให้บ่ค่อยเงินนะพอน้องแพทย์นะ
เจ้า
ให้
ให้เท่าใด
ให้ใบควาย เอาบ่ใบควาย
คันว่า
เอาเอาถามเจียก่อนเอา
มันควรประสาทแล้วแล้วมันจิตเสียหายนะ
แบบว่าเอาเงินไปแล้วเจ้าซื้ออย่างแน่ คือเมื่อวานนี่
คอยสิไปซื้อทรงเสื้อ
บ่เมื่อวานนี่เจ้าซื้อหยังอัน
เจ้าบ่ต้องถามดอกเรื่องนั้นบักเทิดเอาไปซื้อยามา
แต่เจ้าก็ไปซื้อยาม่ามาชูกันสูบคือเก่า
ชื่อนั้นได้เขาอยากขายล่ะ
บอกคอยไปได้สูบน้ำลาวเลยมีติ๊กลาวคั่วขี้เมื่อคืนนี่
แล้วสูบอยู่ไส
สูบในนี่แหละ
ฮะ
เราบ่ได้สูบ
ออกไปเลยๆคือว่าซื้อบ่ได้แล้ว บ้านเมืองเพิ่นเว้าอยู่
อาการบ่แบบนี้ดอกคันสูบ
คันคนบ่ได้สูบมานั่นอ้ายคอยข้อเว้าแน่บ่มีไผเฮ็ดเวียก
หันเนาะ
อ้าว
จุข่อย
เออ
ถ้าเจ้าก็คือบ่ได้เฮ็ดเวียกเพียง
บ่ได้สูบ
ข้อยบ่ได้สูบคือเฮ็ดเวียกจ้ะ
พวก บ้านหนึ่งนะฮักมีผู้บ่ได้สูบมานะได้บ่สิบคน
บ่ว่าดอก
ผู้รอดบ่ได้สูบมา
ถ้าผู้เว้าเก่งๆจังซี่ได้สูบบ่
ผู้เว้าเก่งๆนะแห้งสายสายส่งมาพ่อ
อ๋อ
อ้าว
<laughs> สายส่งอันนี้ก็ได้
สายส่งได้คอยนะเป็นสายส่งนะ เจ้าเป็นสายสืบคอยเป็นสายส่ง
เออ ขี้ลึกแท้
โทน้องแพท ปีดึกแท้
สายสูบสายเชิง
วันนี้คอยชื่อเมื่อบ้านนะคอยชื่อเมื่อตำสินมีมาลายๆแล้วมาปั่นกันพี่น้อง
อืม
คอยตำเป็นเชยคอยมันมีได้เชย
เว้าลายจนเสียงแหบแล้วเนาะ
แม่นกินน้ำกินน้ำกินน้ำ
นับอีกนับบาทเกินนะเจ้าหนึ่งได้จะเกิน
โอ้ เบิดติ๊กหนึ่งเลยข้ามานั่งนี่กินแต่น้ำ
หนึ่งสอง
ไปนับเหล้าของที่เข้าโตได้นับ
เดี๋ยวเรานับผมว่า
รายการคอยคอแล้วสิเจ้าจะเอาคอยเป็นร้านค้าอีกเด้อ คอยรู้ได้ว่าเขาซื้อทางนี้ ร้านค้าด้านหน้าร้านหลัง
เจ้าว่าคอยชื่อเจ้าบ่เอาเงินให้สาวพันนั้นนะ
ก็จะซื้อของในโต๊ะคอยนี่
มาแล้ว
อืมเอาให้แล้วจ้ะฟองนะ
ก็เข้าเอาไปเลยเด้
ให้เอา
ยาสูบก็อยู่ในรังคอยนี่
เอาให้แล้วเลย
ยาม่าก็อยู่ในรังคอยนี่
เอาให้แล้วเลย
แล้วก็น้ำดื่มก็อยู่ในรังคอยนี่
อ๋อ
ในท้องในไส้คอยนี่
งอกไปเรื่อยๆบานนี้
บ่ได้ไอ้บ่แม่นว่าคอยเว้าหยอกเนาะไอ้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 เขาเจ้า
อย่าเราพี่น้องเอ้ยเราเว่าไป เรื่อยเปื่อย
ออกไปทุกที่ทุกแดนเนาะ
ทั่วทิพย์ทั่วแดน อืม
เหล็กตะปูขี้ไม่ยังอันนี้บา
แว่นโค้ไม้กับลิกบ่นี่ก็คือฮะ เห็นในเถียงเรามือนะ ก็จะไปเอาของเราได้ไอ้กับลิกมาให้ไหม
บ่ได้ แล้วเห็นได้เขาจักสิสากได้บัดนี้
เดี๋ยวอิ่มน้ำ
อืม
อิ่มยังอ่ะนะ
อืม
มันคือลูกมันคือบลูกบาย
บลุกบ่
บ่
อืม
ยอมการไต้ต่อยาข่อยบ่มีวิธีต่อแล้วคันข่อยแล้วต่อ
เฮ็ดใหม่อีกด้วยสาธิตเบิ่งอีกด้วย ใช่เลย
ต่อยาโดยที่ไพ่บ่ลุก
อ้ายไปให้แน่เอ้า ถ้ามันหันเอ็ดมันลุกได้เด้อข่อยสิยังไม่งอดกลางคืน
จ่ายสดสด อยากมาใกล้แท้
บ่คอยบ่ตีสิเจ้าดอกไม้สิพี่บา
นับมา
มาคอยคอเบิ่งโทรศัพท์เจ้าแน่เบิ่งคอเบิ่งเพลงแน่
บ่มีเพลงโทรศัพท์เปิด
จับเบิ่งซื่อๆ
พุ่นถ้าเบิ่งโทรศัพท์ไอ้เทิดพุ่น
ไอ้เถิดบ่เคยใช้โทรศัพท์
แล้วบ่เป็นบ่
บ่
ใช้ว่าเขาว่าว่ามีถั่วดินอยู่นี่เจ้าบ่ได้ไปขวดบ่
อย่าบอกแล้วเบิดเด้ฮะ ไปกดของเขาเจ้าเบิดเด้
เห็นเขาขวดอยู่มื้อน่ะ
บ่โทษไปอาบน้ำแล้วผมใช่ว่าเราบ่อาบน้ำเป็นทิศเราอาบเลยดิ
ใช่
ไปอาบเลยนะ
ว่าตัวมันต้องมีกินกับเนาะ
ครับเลย
คักว่าเขาเล่นเพจปุ๊บ
กากไผจ้ะเนาะ น้องพอน้องแพทย์
เออของไอ้เทิดเราได้
นี่
พักกระเสกน้ำมาละต้มมีกินกับบานไอ้เทิด
โอ
ก็เดี๋ยวคือ้มียอดกันแต่ยอดคักๆอ่ะ
หลายๆแฮง
มันหลายบ่เถิด
อืม
หลายแฮงพู
โอ
เอ้ อนี่บ่ไอ้บ่
เอาไว้เบาลิ
ไว้พูดไปใช้กระตาไปใช้บ่รถจะได้
นะ ผมมันก็จะเอาถุงมีใช่นี่มาแกออกใส่กระต้าไว้อันนี้เดี๋ยวนะ
นี่ไอ้ทงเถอะทงเพื่อเอาจากก็ได้นะเอาออกถ้วย
เออก็จะได้ถุงนี่
อยากได้ทงนี้บ้าง
แม่น
แก้ว
เอามีเจ้าใช้ตะกร้านะ อย่าฟ้าตัวที่เบาลิมจะเธอกินดิน งามแมงอะไรนี่เนาะ
อืมเห็นไหมว่าเราเด็ดอ่อนได้ดิ
อืม
อืม
ไอ้เทิดพาเขาไปยามพี่น้องเจ้าได้บ่
มุ้ยพี่น้องนะ
มองเขาขายจากสตินเฮานะนะ
คุณไม่ได้ไปขายเนาะ
เด็ดไปขายในบ้านก็ได้ได้เธอด้วย
ได้บ่
อ่ะ
เคยว่าได้ได้นี่
ซ้ำนี่นี่ได้ละอัน สาวพันนี่
สิบพันคุณว่าคันสิบพันมันก็โอเคได้ผมเรียบค่าเดียวนะ
สิบพันนี่ สิบพันเนี่ยเท้าก็ซื้อก็เฮ็ดสองกำซ้ำนี่ เราก็ซื้อละกำสิบพัน
เฮ็ดกรรมละหา
กำละห้าก็ได้สาวเนาะ
เออสี่กรรม
คักแล้วไอ้เธอเลย
บ่
เจ้าเอาไปขายได้คนมักกินได้ในบ้านนะ
คนมักกินอยู่นะ อยู่ตลาดนี่ราคาแพงได้ อ่าแต่ว่าเจ้าต้องตัดเอายาวกว่านี้
นั่นเอายาวแก่เติบแล้ว
อืม
แม
เอามีใช้ตะกร้านะแม่
่
เอาไปทอกใส่
ตกลงแล้วเอาอันนั้นมาให้บ่บอส
อ่ะถุง พอจะเอาพักกระเสกมากิน นับว่านะ สาม
อืม
ห้า หก แปด เก้า
สิบ
เก้าถุงเนี่ยเนาะ เอา
อ๋อให้เพิ่นให้เพิ่น
เจ้าพ่นพงบ้านที่เจ้าแบบนี้ติ
ว่าเอา อืม น้องเล็ก
อืม
อย่าต้อง
โอเค
เออใช่มาตึกใช่มาตึกเออเอ้ย
ว้าวอย่างนี้ ได้พักมากินละขอบใจได้เถิดเด้อ
เออ
จะหน่อยให้พ่อน้องแพรลงไปลุยเอานี่
ไปลุยเอาอีกนะพอลูกแพทย์
บ่หรอก
มื้อหน้าก็เนาะ
แม่น
ไปลงไปลินะนะใช่ประเกิดอาบน้ำนะใช่
อาบแข่งค่ะดิ
อาบแข่ง
ถ้าคือมานั่งอยู่เทียงคือเรื่องจะดังไพ่ต้มมีบ่
เอาแข่งอ่ะ
ดังไพ่ต้มมีนะไหมแต่ค่อยก็
คอยต้มเอง
ออกแล้วเนาะ
แต่ค่อยก็สีเมื่อเลย
อย่าพาเมื่อได้
เป็นได
เงินก็ได้
<laughs>
ฮะ
ลืมอยู่
อย่าลืม
หน้าไอ้เทิดนั่นขายให้เจ้าพักนะเงินอีก
โอ้ค่าพักอีกบ่
ไว้ให้แล้วได้สาวพันกี่นี่ ค่าพักเด้อนะสาวพันเด้อ
อืม
แล้วเอาน้ำชองท่านนี่เอาเลยจะพันสองท่านเลย
คนละสาว
เช้าได้มีเงินทกห้าพัน
ละอายดิ
มีเงินพันหนึ่ง
อุ้ย
<laughs> ไอ้เงินพันหนึ่งนี่แล้วเอาบ่
บอบอบอ
อ่าบ่เอาเลยกัน
ผู้ละสาวพันขึ้นบอกว่าเอาเลยจักเจ้าเอาเจ้าเมื่อบ่ได้อีกเอาดวงวิญญาณคอย้ก็กดไว้เลย
แต่เมื่อบ่ได้แล ว โน
สองคนนั่นเมื่อป้าเจ้าบอกอยู่นี่
มาคอยคอเอาซะพระนี่ ไอ้บริ
เอาอย่าง
คอยสิไปนำควายคอยนี่มา เอาเงินให้คอยมา
เจ้าจักว่าสองท่านนั้นนะ ชื่ออะไร
ผูกควายคอยอยู่ผูก
อันนี้นะ
อย่าเอาไป
พ่อลูกแพทย์นี่
ทั่วทีมเนาะ
มันนั่นได้มันกินข้าวเพิ่นได้ควายนะ
แม่นคอยสิไปนำเอาแต่ซื้อเสือกให้คอยได้เด้อมือหน้ามืออื่นเด้อ
ชื่อเป็นหยังเชือก
เอาปูเงินว่าคะแนนเห็นควายเลยมันเอาโลดผูกเอาโลด
โอ้ เห็นเห็นควายก่อน เห็นควายแล้วก็จังซื้อ
ควายมันอยู่นี่
อย่างว่าแท้ ขอให้ใช้อยู่นะฮะมาโหครับ
บอกไปทั่วเนาะ
อืม
บักควายนะ
เก่าหัวเลยก่อน
เก่าหัววะเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
อ่า
อันนี้ก็บักควายอีกอันนี้ก็บักควายบักควายนะ
เราก็ค่อยได้ ค่อยเอาเงินให้แล้วเขาสิว่าว่าค่อย
โอ้ย ข่อยคิดได้เมื่อแล้วแล้วเปลี่ยนชื่อให้อีกแล้ว
ไอ้เทิดเลย
และพ่อนักแพทย์บ่มีบักเทิดนะบักมา
เอ็งนักกว่าไปเฮาบ่า
เอ้ยใจเย็นได้อว่าเถิดเลย เจ้าจะไปซ่าแล้ว
เราลืมแล้วนะ
มันลื่นเลย
เหม็นดากเลยสิตายเลย
บอกว่าหัว หัวว่าว่า
พอได้พักเราเมื่อกินขอบใจด้วยเทิดนะ
โอ้
อืม
งามเพลงเนาะ
เมื่อตามหุ่งกันเนาะ
คักแล้ว
คักกันแน่เนาะถึงกูมัก
อืม
มักคักกับผู้กิน มัก
ต้มมีกับข้าว
ไอ้ขอแน่เงินน่ะคอยสิมาซื้อน้ำมันมากอกนี่
ใจเช้า
คอยหักแควมืดแล้วได้นี่นะแควลูกสิเจ้านี่
มาทาผมบ่ อืมแก้ว
พอแพทย์เฮ็ดอะไรพอแพทย์
โอ้
เด้เดือน
มีหยังเก็ดๆนะ
เอาเอาให้อีหลีได้หรือห้าพันเอาบ่บ่เอาก็บ่เอา ห้าพันเจ้าก็โทมไว้ได้หลายเลยเด้ฮะ ห้าพันไปน้องเนาะเหลือเงินห้าพันให้นางใบ
เออต่อ
ต่อกีตาร์ป่ะ ไปไปเฮากันได้
จะหน่อยก่อนหนู
อืม
เล็กๆหน่อยก่อนสินะ
แม่น อีก อีกสองนาที
ได้ยังกระทงมา
อ้ายได้หยังกระทง
ได้วี
ได้หวี
ได้เมียหน้าขาวแท้อาเชิดมาเลย
ข่าวแห้ง
พอแพทย์พูดเงินแล้วบ่านะ
ข่อยก็มีแต่ซี่ละห้าพันนี่เด้นี่ข่อยจะโฮมกับเบาลีนี่
อืมคุ้มกันให้แล้ว
ก็พอดีเลยนี่ อ่ะ
คอยสิไปซื้อผ้าผ้าผู้นอนจะหน่อยคอยสิมาเอาอยู่นาเทิงผู้
อ่าคุ้มกันคุ้มกัน
เอา ก็สามสิบเลยเด้รวมกับบบอสพร้อม
ขอบคุณครับผมซื้ออะไรครับ
เอา เออรู้จักขอบคุณเราอ่ะ
มึงยาได้ปะเถิด
ไปชื่อกินเด้ออย่าไปชื่อแนวมัน บ่ดีได้
พวกสองคนนะยังบ่หายเคยนำหาพวกสองคนนะ
อย่าไปชื่อแนวมันบ่ดีเด้อ
บ่มีแนวชื่อดอกกูมือนี่เบิดวางขาย
แล้วมึงสิไปรียังข้างหลังกูนี่เยอะแค่ซองนี่กูเอานี่ปากบ่มีจังหน่อยนี่
อย่าอย่าอย่าเห็ดเรา
เราสิเจ็บเนาะ
อย่าขี้เจ็บอยู่นำกันดีๆไว้สิลงไม้ลงมือ
เป็นหยังแท้นะ
บัตรเติมเงินนะฮะ อันนี้บ่จังอยากได้โทรศัพท์นะ มีบัตรเติมเงินให้เนาะ โอ้
นี่โทรศัพท์ก็อยากได้แบบนี้
อือโต เขียนมึงดูบอกเลขมึงดู เด็ดเด็ดเด้อเอาตัวเด็ดเด็ดเด้อ โยเห็นยังอะนะ หูขี่กระเดือน ว่าดอกผู้ใดก็แต้มเป็นแล้วหูขี่กระเดือนพุ่น กากบะ แอด ไล่เอาเหล็กบาด
นี่ล่ะพี่น้องเนาะ ชาวใบเราก็เริ่มไข้แน่พี่น้องเอ้ย ไข้แน่กว่าแต่เก่าเนาะ ไข้แน่บ่อนบ่ได้ ถือน้ำมันหวาน
พี่น้องเนาะ
แต้มฮุกแถวอย่างนั้นนะ
หูเขียววะนะ
นี่
สิได้กลับละพี่น้องเนาะ
นี่พี่น้องเนาะให้ไอ้เธอต้มกินมี่บัดนี้แล้วเราก็สิได้กลับ ต้มใช้มี่ก็คักไอ้เธอได้ต้มให้มันสุกสดกินคักคือกัน
มีหกมี
คักเนาะจังใดก็อยู่ดีไม่แห้งพี่น้อง
ไปกลับคนเด้อบัดนี้เด้อสบายบ่เถิด
ทางทีมงานก็สิได้ขอตัวก่อนบัดนี้เบาลี่ก็สิขอตัวคือกันพี่น้องเนาะ อ่าที่เธอ พี่น้องเอ้ยกลับก่อนพี่น้อง อ่า หิวน้ำแท้นี่